วลาดิเมียร์ หรือ ANATOLY จากเด็กชนบทสู่อินฟลูเอนเซอร์สายฟิตเนสระดับโลก ในวัยเด็ก ANATOLY เติบโตในหมู่บ้านชนบทที่ไม่มีโรงยิมหรืออุปกรณ์ออกกำลังกาย เมื่ออายุ 14 ปี เขาเริ่มเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และได้รับแรงบันดาลใจจากวิดีโอของนักเพาะกายที่ได้ดูจึงอยากทำตาม แต่เขาอยู่ห่างไกลและขาดงบประมาณจึงไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ได้ เขาจึงสร้างยิมของตัวเองจากเศษเหล็ก และอะไหล่รถแทรกเตอร์เก่าๆ ตั้งชื่อว่าโกยิมคริโตพิปกา พร้อมกับเริ่มพัฒนากล้ามเนื้อด้วยวินัยการฝึก และทานอาหารวันละ 7 มื้อ และนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเขา ช่วงอายุ 18 ปี เขาเริ่มลงแข่งขันอย่างจริงจัง และเคยได้รับรางวัลชนะเลิศในช่วงมหาลัย จากนั้นเขาเริ่มทำคลิปของตัวเองในการฝึกร่างกายด้วยอุปกรณ์ใหม่ แม้จะอยู่ในหอพัก ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนมองว่าเขาหมกมุ่นจนเกินไปและดูถูกความพยายามของเขา แต่เขาก็ยังลุยต่อแม้ต้องทำงานที่บริษัทก่อสร้าง แต่ก็ใช้เวลากลางคืนออกกำลังกายและถ่ายคลิป จนสุดท้ายตัดสินใจออกมาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว กระทั่งปี 2021 ด้วยคอนเทนต์สุดไวรัล ผ่านโรงยิมจอมโหด วิดีโอของเขาได้รับความสนใจอย่างมาก และกลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกจากผู้ติดตามหลักพัน จนตอนนี้รวมแล้วเขามีผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้านคนด้วยการเริ่มต้นชีวิตที่ดูไบ จากเด็กในโรงนาเล็กๆ ปัจจุบันอายุ 25 ปี เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า และคอร์สเทรนนิ่งฟิตเนสออนไลน์ ทัวร์ยิมหลายประเทศ และเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์สายฟิตเนสที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก วลาดิเมียร์แสดงให้เราเห็นถึงความพยายามและความชอบในบางสิ่งแบบสุดทาง พร้อมด้วยประสบการณ์ที่สร้างไอเดียครีเอทีฟจนกลายเป็นตัวเขาที่พวกเรารู้จักในทุกวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ ถัดไปด้วยนะครับ